แถว ตรง นะครับรวมทั้งนะครับจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีนะครับปทุมธานีหรืออ่างทองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับตามที่เราได้นะครับ ตกลงกันไว้นะครับ ตามที่เราได้มอบหมายภารกิจไว้นะครับ วันนี้เวรของอยุธยายกมือครับ นะครับอยุธยาครับผมเอามือลง นะครับ นนทบุรีครับ นนทบุรีและปทุมครับยกมือครับ ครับผมเอามือลง อ่างทองครับ นะครับ อ่างทองโอเคครับเอามือลงนะครับ ฝากเรื่องนนทบุรีนะครับ <coughs> ในเรื่องเกาะเกร็ดนะครับ คาดว่านะครับน่าจะมีนักเที่ยวชาวไทยนะครับ เข้าไปเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ใช้ความระมัดระวังนะครับ แล้วก็มี service mind นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับ เป็นภารกิจที่เราทำมากันตลอดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตนะครับ แต่นะครับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ วันนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยในภารกิจหรือเปล่าครับ วันนี้ใครมีอาการเจ็บป่วยอะไรหรือไม่ครับถ้าไม่มีนะครับ ผมขออนุญาตปล่อยแถวนะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับ ให้ร้อยเวรนะครับ ตรวจสอบเอาความพร้อมของอาวุธปืนนะครับ ยานพาหนะให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขออนุญาตปล่อยแถวนะครับทั้งหมดแถวตรง เลิกแถว
สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจคงกระพันธ์โสติกพันธ์ครับ
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบตำรวจถาปพลโพธิรัตน์ครับ
วันนี้เราจะมาตรวจ checklist รายการสภาพรถยนต์ก่อนใช้นะครับ ชื่อว่า B Wagon นะครับ
ก็ของเราก็จะตรวจความพร้อมก่อนปฏิบัติหน้าที่นะครับผม ก็จะเช็คก็จะมีตรวจระบบเบรกระบบไฟฟ้า แล้วก็มีระบบหล่อเย็น ระบบ กระทะล้อ น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันหล่อลื่น แล้วก็เสียงดังต่างๆ ผิดปกตินะครับ ก็เดี๋ยวของเราก็ลองเช็คน้ำมันเบรกก่อนเลยก็ได้ครับพี่
ที่น้ำมันเบรกนะครับ
กับน้ำมันเบรกก็ถ้ารถคันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำมันประเภท.3ครับผม ก็จะเช็คเบื้องต้นกันก่อน แล้วก็เช็คแบตเตอรี่ครับพี่
แบตเตอรี่นะครับ
แบตเตอรี่ก็มี ฝาปิดขั้ว
ขั้วบวกขั้วลบ
ขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็มี แท่นรองเรียบร้อยครับ
น้ำที่ปัดน้ำฝน
หม้อน้ำอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็เดี๋ยวเช็คน้ำมันเครื่องได้เลยครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปเช็คกันในรถต่อครับเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวหม้อน้ำเราไม่สามารถเปิดได้เพราะรถสตาร์ทอยู่ยังร้อนอยู่ครับเดี๋ยวเช็คด้านในฝั่งนั้นได้เลยครับ
เบรกมือนะครับ จะดังประมาณ 8-12 แก๊กนะครับ
ครับ เดี๋ยวเช็คระบบแต่นะครับ สัญญาณไฟต่อไปนะครับ
สัญญาณไฟนะครับ
กดได้เลยครับ ใช้ได้ปกติครับ เรียบร้อยครับ
ในเบื้องต้นตรวจสภาพ รถแล้วพร้อมการใช้งานครับ
ครับสำหรับสายตรวจจักรยานตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยานะครับ ก่อนปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้ง พวกเราก็จะมีการตรวจ เช็คสภาพจักรยานให้อยู่ในความพร้อม ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ตรวจอุปกรณ์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเบื้องต้น แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมในการซ่อมแซมจักรยานเบื้องต้น เตรียมไปด้วย ส่วนการดูแลนักท่องเที่ยวด้านอื่นๆ ก็จะมี แผนที่สำหรับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะใช้ ในการท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆครับ
คุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับและนี่คือรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับแน่นอนเราเจอกันคุณผู้ชม 2 วันสำหรับ Police Talk วันเสาร์และวันอาทิตย์ครับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ติดตามเรื่องราวของการพูดคุยนะครับจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับตำรวจท่านไหน เรื่องราวอะไรพาไปแวะที่ไหน หรือพาไปชมอะไรพาไปเที่ยวอะไร รอติดตามแล้วกันนะครับตอนนี้ทางช่อง Police TV 2 วันอย่างที่บอกกันแล้วก็เรามี Drive Premiere ด้วยนะฮะใครที่อยากฟังแนวพอดแคสต์คุณผู้ชมสามารถเข้าไปใน YouTube ได้เลยในช่วงเวลาการ on air ในช่องทีวีปกตินะครับแต่ว่าช่อง YouTube คุณสามารถปิดหน้าจอก็ได้ แต่วันนี้บอกคุณผู้ชมครับอยากจะให้เปิดหน้าจอมาติดตามภาพรายการของเรา เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ครับเรื่องราว unseen ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบางคนบอกว่าพูดเห็นตัวอย่างรายการของเราวันนี้แล้วโอ้โหเพลงอเจ้าเข้ามาในหัวเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับแน่นอนเราพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกนะฮะการเที่ยวของอยุธยาแล้วพาไปรู้จักอีกหนึ่งส่วนครับนั่นคือ สถานีตำรวจท่องเที่ยว1นะฮะของกองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1คุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนบอกว่าตำรวจท่องเที่ยวที่นี่น่าจะต้องทำงานหนักแน่เลยเพราะว่านักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะนักท่องเที่ยวไทยก็เยอะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะเหมือนกันที่สำคัญคุณผู้ชมครับการทำงานของตำรวจท่องเที่ยวเขาทำอะไรกันบ้างในพื้นที่การท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ผมอยู่กับพันตำรวจโทธนากรธรรมเมธานะฮะตำแหน่งสารวัตรใหญ่นะครับของตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยาครับพี่เอสวัสดีครับ นั่นแหละพี่เอครับโอ้โหเมื่อกี้เห็นช่วงเช้าที่เราผ่านกันมามีการปล่อยแถวแล้วก็มีมอบของด้วยเมื่อเช้านี้คือทำอะไรกันบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ใช่ครับก็ <coughs> เป็นปกตินะครับทุกวันนะครับก่อนที่เราจะออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะมีการเคารพธงชาติร่วมกันนะครับชี้แจงภารกิจนะครับรวมถึงนะครับในช่วงนะครับสัปดาห์สุดท้าย
อื ม ครับ
ก่อนสิ้นเดือนนะครับก็จะมีการมอบรางวัลของขวัญวันเกิด
อืม อ
ให้แก่ข้าราชการตำรืวจในสังกัดนะครับที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนถัดไป
ม ครับ
อย่างเช่นว่าวันนี้เดือนกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
นะครับก็คือจะมอบของขวัญวันเกิดให้แก่ข้าราชการตำรวจที่มีวันเกิดใช่เดือนนี้
มีนาคม อ๋อคือเป็นการล่วงหน้าให้เลย1เดือนโอ้เหมือนเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้เขาด้วยเหมือนกันนะฮะ
ล่วงหน้านะครับ ใช่และเป็นการย้ำเตือนให้เพื่อนร่วมงานรู้ว่าอ๋อเดือนหน้าที่จะถึงเนี่ยเพื่อนเขา
ครับ อ
มีวันคล้ายวันเกิดื
ม
นะครับเพื่อนเพื่อนหลายๆคนก็จะมีการทำเซอร์ไพรส์ทำอะไรให้กัน
อื
นะครับประมาณนี้
ก็เหมือนเป็นการสร้างสัมพันธ์ใน
ใช่
องค์กรของตำรวจท่องเที่ยวที่นี่
ผม
คุณผู้ชมครับทีนี้เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดอยุธยาพี่เอครับจริงๆพื้นที่เรารับผิดชอบนี่คือรับผิดชอบทั้งจังหวัดเลยไหมฮะ
อย่างนี้ครับ <coughs> ชื่อจริงๆของสถานีตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยาเนี่ยคือสถานีตำรวจท่องเที่ยว1กองกำกับการ2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1นะครับซึ่งเรามีนะครับพื้นที่รับผิดชอบนะครับทั้งหมด4จังหวัด
อืม ครับ ครับ อืม
ได้แก่นนทบุรีปทุมธานี
ครับ อืม
อยุธยาและอ่างทอง
คืออยุธยาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพื้นที่เรารับผิดชอบเท่านั้น
ใช่ครับ
โอ้
แต่ทีนี้ที่เราเรียกว่าตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากที่ตั้งเราอยู่ที่นี่ นะครับนั่นหมายความว่ากำลังพลเราเนี่ยมีทั้งหมด33คนเนี่ย
อืม อื
ดูแลทั้งหมด4 จังหวัด
มโอ้โหตอนนี้หลายคนบอกนึกสภาพ33คนนี่คือแบ่งกันดูแลยังไงให้ทั่วถึงนะฮะสารวัตรเอครับ
นะครับ ครับผมแน่นอนครับ <coughs> ว่า จำนวนคนเนี่ยด้วยจำนวนคน 33คน
อืม
นะครับยังไงเนี่ยนะครับเราต้องทำให้พอทำให้ได้อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนะเนิ่นนานมาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันก็มีปัญหาที่เราอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึง
อืม
นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับท่านพลตำรวจโทศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำนะครับได้เล็งเห็นปัญหาในจุดนี้
ครับ อืม
นะครับก็เลยได้ขออนุมัติสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
ตั้งศูนย์ดูแลนักท่องเที่ยวนะครับชื่อว่าศูนย์ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
นะครับชื่อภาษาอังกฤษ Tourist Safety Operation Center หรือ TSOC ขึ้นมานะครับซึ่งศูนย์นี้เนี่ยจะเป็นการบูรณาการนะครับระหว่างตำรวจท่องเที่ยวตำรวจโรงพัก
อืม ครับ ครับ
นะครับหน่วยข้างเคียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวง กระทรวงการท่องเที่ยว
อืม
นะครับเจ้าท่านะครับหรือแม้กระทั่งถ้าอยุธยาเองก็จะมีกรมศิลปากรนะครับ
อืม ครับ
ทุกภาคส่วนรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารโรงแรมที่พักนะคืรับเข้ามาเป็นเครือข่ายเราในการดูแลนักท่องเที่ยวทุกๆจังหวัด
อ ม ครับ อื
นั่นหมายความว่า
ม
<coughs> ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะไปไหนนะครับอาจจะไม่ได้เห็นตำรวจเที่ยวแต่ให้เชื่อมั่นว่าคุณอยู่ในสายตาของตำรวจเที่ยวผ่านทางเครือข่ายภาคีเครือข่ายต่างๆพวกนี้ครับผม
ครับ อื มเพราะว่าเอาจริงๆนะพูดถึง4จังหวัดเนี่ยเอาจริงๆเราดูแลพอเราตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เหมือนว่าโอ้ทุกอย่างมันต้องอยู่ในหน้างานของพระนครศรีอยุธยาไม่ใช่คือศูนย์นี้คือกระจายไปทั้ง4 จังหวัดที่เราดูแลอยู่
ครับ กระจาย ครับ
ทั้งหมดเลยแล้วอย่างนี้รูทีนในแต่ละวันอย่างสารวัตรเอเองเนี่ยเข้ามาทำงานก็คือต้องเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอยุธยาอย่างเดียวหรือไม่ยังไงฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าเมื่อเช้าเห็นใช่ไหมเราจะมีการแบ่งกำลังกันว่า
อ่า ใช่
วันนี้ใครไปจังหวัดอะไรไปจังหวัดอะไร
อ๋อ
ใช่ไหมก็จะมีกำลังของตำรวจเราส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับแบ่งไปตามจังหวัดผมก็จะเวียนไปก็จะมีสารวัตรฟิล์ม
ครับ อืม ครับ
นะครับสารวัตรอ้อมที่เป็นรองจากผมเนี่ย
อืม ครับ
นะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่ละจังหวัดเพื่อให้ทุกคนใน
อืม
ผู้บริหารทุกคนในสถานีเนี่ยได้รู้จักทุกๆจังหวัดนะครับ
ครับ ซึ่งสารวัตรฟิล์มสารวัตรอ้อมคุณผู้ชมเดี๋ยวอาจจะแบบว่าเอ๊ยยังไม่เห็นหน้าค่าตาเดี๋ยวช่วงท้ายรายการได้เจอแน่นอนหรือว่า EP หน้าเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะฮะในการทำงานของเขานะฮะอ๋อก็จะมีการหมุนเวียนกันไปแบบนี้
ครับผม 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 ใช่ครับผม
33 นายที่อย่างที่บอกกันแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยคือต้องมาเจอกันที่นี่ก่อนใช่ไหมครับหรือยังไง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อื
ทุกเช้าเราจะต้องมาเจอที่นี่เพื่อจะสรุปกิจกรรม
ม ครับ
นะครับแล้วก็สรุปภารกิจที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยว่ามันมีเหตุอะไรหรือเปล่ามีเหตุอะไรต้อง
อืม ครับ
follow up หรือเปล่า
อืม
นะครับรวมถึงนะครับจะต้องชี้แจงภารกิจว่าในวันนี้เนี่ยมีภารกิจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าที่เราต้องให้ความสนใจนะครับอย่างเช่นว่า
อืม
<coughs> สมมุติว่าใน4จังหวัดนี้วันนี้อาจจะมีจังหวัด
ครับ
นนทบุรีที่มีกิจกรรมพิเศษขึ้นมาเราก็จะได้จัดสรรกำลังทุ่มไปที่นนทบุรีมากกว่าจังหวัดอื่น
อืม ครับ อืม
นะครับ
และนี่คือการทำงานนะฮะ1วันรูทีนของตำรวจท่องเที่ยวของพระนครศรีอยุธยานะฮะที่อยู่ในกองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1นั่นเองคุณผู้ชมครับอ่ะน่าจะเห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นแล้วทีนี้เจาะลึกกันครับเรื่องของการท่องเที่ยวสารวัตรเอครับจริงๆปกติหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่ที่ละคร on air ไปบุพเพสันนิวาสโอ้โหคนไทยแห่กระหน่ำมาเที่ยวซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีควันหลงอยู่จริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ของคนไทยกับชาวต่างชาตินี่คือส่วนไหนมีสัดส่วนมากกว่ากันครับที่มาเที่ยว
ใช่ นะครับอย่างนี้นะครับโดยอ้างอิงจากนะครับของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
นะครับ <coughs> นักเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเขามาเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องวันหยุดหรอก
อืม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 
เขาจะมาเฉลี่ยประมาณวันละพัน
อื
นะครับพัน
ม
นิดๆวันหยุดอาจจะเพิ่มไปถึง
ครับ
2,000
ครับ
แต่นักเที่ยวชาวไทยเนี่ย นะครับซึ่งเขาทำงานเขามีพื้นฐานชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยอยู่แล้ว
อ่า
ว่าเขาจะเข้ามาเที่ยวช่วงวันหยุด
อืม
เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยนะครับจะค่อนข้างสูง
ครับ
5,000 ถึง
อืม
10,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจเที่ยว nature ของตำรวจเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วน่ะ
อืม
มักจะต้องทำงานในวันหยุด
เหมือนหน่วยอื่นก็คือจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็จะได้พักแต่อย่างของเราเองจันทร์ถึงศุกร์ถามว่าทำงานไหมก็ทำงานเสาร์อาทิตย์คือหนักกว่าเดิมอีก
ใช่ ใช่ ครับ หนักกว่าเดิมนะครับ
แล้วอย่างเสาร์อาทิตย์นี้คือปริมาณนักท่องเที่ยวที่เราเข้ามาเนี่ยอย่างคนไทยเองเนี่ยส่วนใหญ่มีการร้องขอความช่วยเหลืออะไรมากเป็นพิเศษไหมฮะสารวัตรเอ
นะครับ ในส่วนใหญ่แล้วนะครับนักเที่ยวชาวไทยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการสอบถามข้อมูลเรื่องสถานที่กินที่เที่ยวที่พักเขาจะเข้ามาหาถามข้อมูลจากเรา
อืม ครับแต่อย่างที่บอกครับว่าที่ไหนน่าเที่ยวที่ไหนน่าไปเวลาใครจะมาเที่ยวอยุธยานะฮะคุณผู้ชมครับต้องรอติดตามกันต่อใน EP หน้าครับแต่ว่าในตอนนี้ถามเจาะลึกกันต่อฮะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนใหญ่เป็นชาติอะไรครับ
นะครับก็จะไล่เป็นชาวเอเชียก็จะเป็นพวกคนจีนนะครับนักเที่ยวชาวจีนชาวญี่ปุ่นเข้ามานะครับรวมถึงถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีนักเที่ยวจากเพื่อนบ้านประเภทเมียนมาเข้ามาไหว้พระ
อืม ครับ อืมอุ๊ยซึ่งบางคนแบบมองข้ามไปเลย
ใช่
ไม่คิดว่าประเทศเพื่อนบ้านจะแบบเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเราจะมีความรู้สึกว่าเขาเข้ามาเพื่อทำงานเข้ามาใช้แรงงาน
อืม ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็นับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกับเรา
อืม
นะครับช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเข้ามาไหว้พระกันค่อนข้างเยอะ
ครับ อืมมีอันนี้แอบถามแบบหน้าไมค์นี่แหละคุณผู้ชมผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะ
ครับ
เคยมีเหตุการณ์ของนักท่องเที่ยวที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนในจังหวัดอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนี้มากเลยครับครับผม
<laughs> ครับ
คืออย่างนี้ครับด้วยธรรมชาติของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวก็จะเป็นวัด เป็นโบราณสถานหรือศิลปะ
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาเนี่ย คือคนเขามีจิตใจดีอยู่แล้วเขาเข้ามาเสพศิลปะ
ครับ
เขาเข้ามาไหว้พระ
อืม
นะครับเป็นในเรื่องของการมาดูความสวยงามไม่ใช่ในเรื่องของการมาปาร์ตี้
อืม อืม
นะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยที่จะเข้ามาสร้างความวุ่นวายหรือก่อเหตุอะไรสักเท่าไหร่
อืม ครับ
ครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของอาจจะถ้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะเป็นเรื่องของการหลงทางบ้างถามทางบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นแล้วใครจะมาเที่ยวอยุธยาคุณผู้ชมครับมาเที่ยวด้วยใจและใจบริสุทธิ์นะไม่งั้นคุณอาจจะทำบุญแล้วแบบบุญไม่ถึงเขาใช่ <laughs> มาทำบุญแต่ใจไม่บริสุทธิ์อาจจะบุญไม่ถึงก็ได้อะไรเรียกอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ผมทราบมาว่าอย่างอยุธยาเองเนี่ยเรามีสายตรวจที่ไม่ใช่แค่สายตรวจตำรวจเหมือนเดินเท้าธรรมดามีหลายรูปแบบเลย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
รูปแบบอะไรยังไงบ้างครับสารวัตรเอกครับ
นะครับก็คือ <coughs> ก็สายตรวจนะครับที่เห็นด้วยไปก็อาจจะเป็นสายตรวจเดินเท้าสายตรวจรถยนต์นะครับที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับตามยูนิฟอร์มนะครับแต่อยุธยานะครับมีข้อพิเศษขึ้นมานะครับเรามีสายตรวจจักรยาน
อ่า ครับ ใช่ อืมที่เราเห็นเมื่อเช้าอืม
นะเพิ่มขึ้นมา ใช่นะครับโดยนะครับเราจะปรับเครื่องแบบให้ดู smooth นะครับให้ดูเป็นมิตรมากขึ้นนะครับไม่ดูดุดันแต่คงไว้ซึ่งการรักษาความปลอดภัย
อืม ครับ อ
คงไว้ซึ่งการรักษากฎหมาย
ืม ครับ
นะครับทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกล้าที่จะเข้ามาคุยกับเรา
อืม
นะครับกล้าที่จะมาสอบถามเราได้มากขึ้นรวมทั้งจักรยานนะครับสามารถ
ครับ
ไปในที่ที่รถยนต์ไปไม่ถึงรถจักรยานยนต์ไปไม่ถึงนะครับจากเราก็ใช้จักรยานซอกแซกไปได้นะครับแล้วประกอบกับด้วยจังหวัดอยุธยาเองเนี่ยนะครับส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวในเรื่องของลักษณะนักท่องเที่ยวเนี่ยปั่นจักรยาน
อืม ครับ อืม ครับใช่
ชมเมือง นะครับเราก็จะกลมกลืนไปกับเขา
อ
ครับผมื
มเมื่อเช้านี้ก็เห็นอีกชุดหนึ่งครับนอกเหนือจากจักรยานแล้วสายตรวจที่เหมือนเป็นชุดย้อนยุคใช่ไหมครับคือเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับชุดย้อนยุคเนี่ย
ใช่ครับ นะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณท่าน ผู้บัญชาการตำรวจเที่ยวท่านพลตำรวจโทศักดิ์ศิลาอย่างที่กล่าวไปนะครับท่าน
ครับ ครับ
มีวิสัยทัศน์นะครับอยากจะให้ชุมชนให้แต่ละสถานีเนี่ยสร้างชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งขึ้น
อืม
ซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เลือกชุมชนคือชุมชนวัดชัยวัฒนารามซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูใน
ครับ
EP ต่อไป
อ่า
นะครับซึ่งจะเป็นในเรื่องคนมาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะนิยมแต่งชุดไทยเพื่อเข้ามาเที่ยวชมเพื่อมาถ่ายรูป
อืม อ๋อเหมือนเราก็ได้กลมกลืนไปกับเขาด้วยย้อนยุค
เราก็กลมกลืนกับเขาใช
อื่
ครับผม
มคุณผู้ชมครับซึ่งเราจะไม่เห็น unseen นี้ผมไม่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นมีหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับมาที่อยุธยาคุณจะเจอกับตำรวจย้อนยุคแน่นอนซึ่งชุดย้อนยุคนี้คือเป็นชุดที่เขาใส่ตั้งแต่สมัยก่อนอยู่แล้วไหมฮะ
ใช่ครับเป็นสมัยจอมพลปครับ
อื
ครับผม
มก็คือถอดแบบมาหมดเลย
ใช่เรา adapt เข้ามาครับผม
อ่ะ ครับรอดูกันนะฮะใน EP ต่อไปคุณผู้ชมหลังที่เห็นเมื่อเช้านะฮะทีนี้ในช่วงเวลาที่เรามีการจัดกิจกรรมโหเหมือนอยุธยานี่คือเรียกได้ว่ามีงานพิธีบ่อยมากเหมือนกัน
ครับ
ตำรวจท่องเที่ยวเองต้องเข้าไปดูแลหรือว่าต้องให้ความช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษไหมครับ
แน่นอนครับคือว่าเป็นที่รู้กันเลยนะครับอยุธยาเนี่ยจัดอีเวนท์ทุกเดือน
จริงครับ
นะครับแต่ว่าที่เราจะรู้กัน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของสงกรานต์ที่มีการเล่นน้ำกับช้าง
อืม ครับ อาใช่
นะแล้วเรื่องแล้วก็ช่วงปลายปีคืองานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก
ครับ
ซึ่งจะแสดงประวัติศาสตร์ของต้นกำเนิดของอยุธยาการเสียกรุงนะครับการที่จะพระนเรศวรมากู้กรุงศรีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ได้มีการจัดนะครับตำรวจเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับในการดูแลนักท่องเที่ยวอีกครั้งนะครับต้องบอกว่าที่ที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันอยู่ในเกาะพระนครศรีอยุธยา
อืม ครับ อืม อืม
เกาะหมายความว่า เกาะมีน้ำล้อมรอบหมดใช่ไหมครับ
ครับ
ในเกาะพระนครศรีอยุธยาสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีทางเข้าออกแค่3ทาง
อืม
นะครับการบริหารจัดการนะครับดูแลนักท่องเที่ยวป้องกันอาชญากรรมก็จะง่าย
อืม
นะครับเราก็ได้นะครับก่อนที่จะจัดกิจกรรมเนี่ยเราก็ได้ประชุมกับตำรวจภูธร
ครับ
นะเพื่อวางแผนในการรักษาความปลอดภัยนะครับแน่นอนว่าถ้ามีการเกิดเหตุอาชญากรรมเกิดเหตุลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยเราปิดเกาะเลย
อืม อื
นะครับแล้วตามล่าเลยเขาไม่สามารถไปไหนได้
ม อารมณ์ประมาณว่า เขาออกก็คือเราคุณอยู่ในสายตาเรานะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเหมือนตาวิเศษเห็นนะประมาณนั้นเคยมีเหตุการณ์ไหนไหมครับที่สารวัตรเอสมาดำรงตำแหน่งเป็นสารวัตรใหญ่แล้วแบบโอ้โหเจอเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ ครับผม ตั้งแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่ปี62มานะครับเราลองดูในมิตินักท่องเที่ยวนะ
ครับ อ่า
ตั้งแต่ปี62มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มีเหตุวิ่งราวทรัพย์นักท่องเที่ยวแค่2ราย ครับ
จริงเหรอครับที่ผ่านมา
และจับได้ครับผม
อืมคือคนอยุธยาใจดีอ่ะพูดอย่างนี้
ต้อง ครับผมประมาณนี้เลยครับผม
อื มซึ่งปกติหลายพื้นที่โทษนะฮะผมล่าสุดเหมือนเราจะไปกันที่
แล้วก็
พื้นที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งในกรุงเทพมหานครมาเขาบอกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนั่นคือนักท่องเที่ยวโดนปล้น <laughs> เขาบอกว่าอาชญากรรมของเขาอันดับหนึ่งเลยแต่ของเราคือเรียกว่าแทบไม่มีเลย
ครับผมเหตุส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของนักเที่ยวหลงทาง
อืม
นักเที่ยวอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของกฎจราจรนักเที่ยวประสบอุบัติเหตุนะครับรวมถึงอาจจะเรื่องของสุนัขกัด
ครับ อืม อื
นะครับซึ่งเราก็ได้มีการคุยกับเทศบาลกันมาตลอดนะครับเพื่อในการกำจัดสุนัขนะครับป้องกันไม่ให้เหตุมันเกิดอย่างเงี้ยครับ
ม อืมเป็นสุนัขหมาจรจัดอะไรอย่างงี้ทั่วไปทีนี้เหมือนเราคุยกันเมื่อสักครู่ครับสารวัตรเอกก็คือตำรวจท่องเที่ยวของอยุธยาเนี่ยเราทำงานกันแบบว่าเรียกได้ว่าวันหยุดนี่ก็คือหนักเป็นพิเศษเลยเคยแบบว่า
ครับผม ครับ
น้องๆผู้ใต้บังคับบัญชาหรือตัวสารวัตรเองรู้สึกแบบว่าเหนื่อยบ้างไหมฮะในการทำงานตรงนี้
ถ้าบอกว่าไม่เหนื่อยเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
ครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยงานเราเนี่ยครับสิ่งที่เราได้กลับมาคือรอยยิ้ม
อืม
นะครับ
อืม <laughs> ยิ้มตามยิ้มต่อครับ
เป็นไหมถ้าผมยิ้มคุณยังยิ้มตามผมเลย นั่นนะครับเวลาเราไปทำงานเราเหนื่อยอยู่แล้วนะครับแต่เวลาเราเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยยิ้มกลับมาเนี่ย
อืม ครับ
มันจะฮีลใจเรา
อืม
มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีกำลังใจในการทำงานขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยเราเป็นทำธรรมชาติของหน่วยเราเป็นงานเซิร์ฟงานบริการนะครับก็เลยความเครียดจะไม่มีสักเท่าไหร่
ครับ อืม
นะมันก็จะถัวๆกันไปนะครับลูกน้องก็จะไม่ค่อยที่จะบ่นเท่าไหร่หรือไม่ค่อยท้อเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
ครับผม
ยังไงฝากพี่น้องประชาชนด้วยแล้วกันนะครับเข้ามาท่องเที่ยวที่อยุธยาแล้วก็อย่าลืมครับสยามเมืองยิ้มนะฮะก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ดีหรือว่าชาวต่างชาติก็ดีแล้วก็อย่างที่บอกครับเมื่อสักครู่นี้คือเข้ามาแล้วต้องใจบริสุทธิ์ด้วยอาชญากรรมก็น้อยแล้วอย่ามาก่ออาชญากรรมเพิ่มอีกเลยนะมันเป็นการทำให้ตำรวจท่องเที่ยวเองเขาก็มีงานหนักงานเพิ่มด้วย4จังหวัดอย่างที่บอกครับทีนี้สร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนดีกว่าสมมติผมเองเนี่ยเป็นอย่างตัวผมเองเป็นคนต่างจังหวัดเลยเป็นคนไกลมากครับผมอยู่จังหวัดยะลาคุณผู้ชมผมน่าจะแบบคนที่ติดตามผมมาน่าจะพอรู้อยู่บ้างจะมาเที่ยวทั้งทีเนี่ย คร่าวๆก่อนเลยครับต้องมาเที่ยวอะไรในอยุธยาบ้างฮะสวัสดีครับ
นะครับในอยุธยานะครับเราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับหลักๆก็ได้แก่วัดใหญ่
ครับ
นะครับวัดมหาธาตุ
อืม
วัดราชบูรณะวัดชัยวัฒนาราม
ครับ
นะครับซึ่ง4วัดหลักๆเนี้ยนะครับก็จะเล่าร้อยเรียงประวัติศาสตร์ของอยุธยาตั้งแต่ต้นกำเนิด
อืม
จนมาถึงช่วงเสียกรุงศรีครั้งที่2 นะครับและขอแถมอีกนิดนึงวัดหน้าพระเมรุครับซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นพวกสายมู
ครับ อ
นะครับเข้ามา
ื มนี่ทีมงานต้องโดนนะฮะคุณผู้ชมครับและนี่คือ
ต้องไปครับผม
unseen ส่วนหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นรอติดตามกันต่อนะใน EP หน้าจะพาคุณผู้ชมไปลัดเลาะและพูดคุยและติดตามเรื่องราวนะฮะของพระนครศรีอยุธยาพาไปรู้จักจุดกำเนิดต้นกำเนิดและที่สำคัญนะฮะการทำงานของตำรวจท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้นตอนนี้ผมต้องแบบว่าไปฝึกซ้อมร้องเพลงอเจ้าแล้วฮะ <laughs> เจอกัน EP หน้าครับวันนี้ขอบคุณเทปนี้สำหรับพันตำรวจโทธนากรธรรมเมธาด้วยนะครับสารวัตรใหญ่ของนี่เลยฮะตำรวจภูธรตำรวจบังคับการตำรวจท่องเที่ยวครับนี่เลยคุณผู้ชมครับอย่างที่บอก4จังหวัดแต่ว่าวันนี้เราอยู่กันที่พระนครศรีอยุธยาเพราะฉะนั้นแล้วสนุกแน่นอนนะครับแต่ว่าสอนเอน่าจะยังอยู่กันกับเรายาวๆตลอดทั้งวันนะฮะวันนี้
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวครับผม
ครับผมรอติดตามวันนี้นะฮะใน EP หน้าวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมพันตำรวจตรีภาวิทย์ฉิมพาลี ดำรงตำแหน่งสารวัตรตำรวจท่องเที่ยว พระนครศรีอยุธยาครับ เป็นสารวัตรเวรอำนวยการครับถ้ามาปฏิบัติหน้าที่เขาเรียกสารวัตรเวรอำนวยการ เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งครับที่ได้เป็นตำรวจท่องเที่ยวครับเพราะว่าได้ดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ ผมเพิ่งมาดำรงตำแหน่งที่นี่ได้ประมาณปี2เดือนครับ ครับเรา ภูมิใจที่เป็นตำรวจท่องเที่ยวที่ได้ดูแล ความปลอดภัยนักท่องเที่ยวครับทั้ง นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ส่วนมากเราจะไปงานเน้นงานบริการครับเป็นนโยบายของรัฐบาลว่า เศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ ในส่วนผมเรื่องความประทับใจผมจะเล่าให้ฟังเมื่อหลายปีก่อนครับ ตอนที่ผมดำรงตำแหน่งอยู่ที่พัทยาครับ ผมได้มีเคสนักท่องเที่ยวกลุ่ม นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียครับได้มาปล้นธนาคารกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาที่พัทยาแล้วก็ได้มีการต่อสู้และยิงข้าราชการตำรวจที่เฝ้า ธนาคารนั้นจนเสียชีวิตครับ เราได้นำผมด้วยตนเองก็เดิน ได้สืบจนทราบว่านักท่องเที่ยวเนี่ย หลังจากปล้นเงินไปประมาณ3 ล้านกว่าบาทแล้วก็ ไป เราใช้ ในการสืบสวนเดินหาข่าวหลายวันมากจนรู้ว่านักท่องเที่ยวได้ไปซื้อเรือ อยู่ที่ร้านหนึ่งแถวนาเกลือแล้วก็เอาเรือลงโดยที่ไม่ต้องเทสเรือเลยเราได้แจ้งผู้บังคับบัญชาระดับสูงจนสามารถเอา เรือของตำรวจน้ำและ เครื่องบินของกองบิน ตำรวจได้ไปจับกลุ่มได้ที่กลางอ่าวไทยครับเป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่เรา สืบด้วยตนเองแล้วก็รายงานให้นายทราบครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พันตำรวจโทหญิงณัชชาลีสิริวารินนะคะ สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว1กองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1ค่ะ เป็นตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็ท่านสารวัตรใหญ่หัวหน้าสถานีนะคะ มอบหมายให้ดูเกี่ยวกับงานสืบสวนแล้วก็งานอำนวยการค่ะ ก็ตำรวจท่องเที่ยวจะ แตกต่างจากตำรวจภูธรในส่วนของ งานบริการนะคะ ก็จะเน้นเป็นแบบ เราจะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเขาเรียกว่า ทุกอย่างที่มัน ไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับคดีอย่างเงี้ยค่ะเป็นการไม่ว่าเขาจะลืมของหรือเขาจะ หาโรงแรมที่พักไม่ได้จำที่พักตัวเองไม่ได้คือจะเป็นงานแบบว่า อะไรก็ตามที่นักท่องเที่ยวเขามีความเดือดร้อนเราก็จะให้การช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ อ๋อก็มีช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจะมีเคสหนึ่งนะคะที่แบบที่เรารู้สึกว่า เราได้ช่วยเหลือเขาเรารู้สึกภูมิใจก็คือ ตอนเมื่อก่อนตอนที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ จะมีชาวต่างชาติคนหนึ่งเป็นผู้ชายเขา มีอาการทางจิตค่ะจำตัวเองไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นใคร สัญชาติอะไรหรือว่าญาติพี่น้องชื่ออะไรแล้วเขาไม่มีอะไรติดตัวเลยคือมาแบบตัวเปล่าค่ะไม่มีเอกสารอะไรเลยทีเนี้ย ปัญหาของเราก็คือเราจะช่วยเหลือเขายังไงให้เขาได้กลับบ้านของเขาเพราะตัวเจ้าตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนพอเราถามเขาอะเขาก็ตอบมาว่าเขาชื่อเจมส์บอนด์ คือซึ่งเขาน่าจะคือตอบเพราะอาจจะชื่นชอบ ดาราหรือหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาตอบว่าเขาชื่อเจมส์บอนด์แต่ว่าที่เราสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเขาใช้ภาษาแบบเป็นภาษาเยอรมันซึ่ง เราอะทางตำรวจท่องเที่ยวนะคะตอนนั้นก็ได้นำเขาไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาก่อนเพื่อในระหว่างนี้จะดำเนินการยังไงที่จะติดตามญาติเขาอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ย ก็เลยทำหนังสือไปที่สถานทูตค่ะ พอเขาพูดภาษาเยอรมันใช่ไหมคะก็ไปหาดูว่า ประเทศที่ใช้ภาษาเยอรมันมีกี่ประเทศทีเนี้ยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือเขาอะค่ะพิมพ์มาไว้หลายๆใบเลยแล้วก็ ทำหนังสือถึง สถานทูตประเทศต่างๆที่ใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษาหลัก พร้อมกับแนบลายนิ้วมือไปแล้วก็ถ่ายรูปหน้าตรงของทางต่างชาติท่านนั้นนะคะแล้วก็เราก็ส่งไปว่าเนี่ย มีชาวต่างชาติเนี่ยมาอยู่ที่ประเทศไทยซึ่งจำตัวเองไม่ได้คือจะรบกวนให้ ติดตามบุคคลของท่านหน่อยว่าใช่ประชากรในประเทศของท่านไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าก็คือเหมือนปาฏิหาริย์มากก็มีสถานทูตเยอรมันตอบกลับมาว่าเป็นคนของประเทศเขาแล้วแม่กับพี่สาวเขาอะกำลังตามหาอยู่เลยเพราะเขาไม่รู้ว่า ลูกชาย หรือว่าน้องชายเขาเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าไปที่ไหนแล้วก็ไม่ได้เอายาไปแล้วนักท่องเที่ยวท่านนี้เขามีอาการทางจิตอยู่แล้วตั้งแต่อยู่ที่ประเทศตัวเองอะค่ะเราก็เลยแบบอ๋อรู้แล้วว่าเจอญาติเขาแล้วเราก็เลยประสานกับสถานทูตเพื่อซื้อตั๋วเครื่องบินส่งเขากลับบ้านเนี่ยค่ะก็เลยแบบ เป็นเคสที่ประทับใจอะค่ะว่า ได้ช่วยแบบที่สุดๆค่ะ
ครับผมก็ผมครับพันตำรวจโทธนากรธรรมเมธาครับสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยาครับขอบข่ายหน้าที่ของตำรวจท่องเที่ยวนะครับแล้วก็รวมถึงตัวผมเลยนะครับก็คือดูแลนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาเที่ยวนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีและอ่างทองครับ การมาเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับคือการได้เจอรอยยิ้ม นะครับด้วยนะครับตำรวจท่องเที่ยวนะครับภารกิจหลักส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการให้บริการนะครับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปให้บริการเขาเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้รับตอบแทนมาครับแน่นอนเลยคือรอยยิ้มจากเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการให้บริการด้านการข้อมูล การให้บริการด้านการแนะนำสถานที่นะครับหรือในกรณีที่คนหายพลัดหลงนะครับรวมไปถึงนะครับ การให้คำแนะนำในเรื่องของเมื่อเกิดปัญหาอาชญากรรมขึ้นนะครับเราก็จะเข้าไปให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวครับผมเมื่อปี 2565 ครับผมมันมีเคสนักท่องเที่ยวชาวฟินแลนด์นะครับลืมกระเป๋าสตางค์ไว้นะครับในวัดมหาธาตุนะครับซึ่งนะครับในกระเป๋านั้นอ่ะไม่มีของสำคัญมากมายนะครับมีเพียงโทรศัพท์แต่โทรศัพท์เนี่ยไม่ได้ใส่ซิมประเทศไทยนะครับแล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของนักเที่ยวคนนั้นนะครับรวมถึงเงินอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับเงินไทยจำนวนเล็กน้อยแต่เราก็ได้พยายามสืบเสาะหานะครับหาไม่เจอว่ามีการแจ้งความหรือเปล่านะครับหรือว่านักเที่ยวคนนั้นเนี่ยตอนนี้ไปไหนแล้วนะครับไม่สามารถติดตามได้นะครับก็เลยประสานไปที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับที่สุวรรณภูมินะเพื่อตรวจสอบว่านักเที่ยวคนนี้เขาจะกลับประเทศเมื่อไหร่นะครับเราก็ประสานไปทางตม.ประสานไปทางสายการบินนะครับเพื่อแจ้งให้นักท่องเที่ยวว่าวันที่เขาจะกลับเนี่ยให้เขารอก่อนเราก็เอาของเนี้ยไปให้เขานะครับซึ่งจากเนี้ยนะครับเดินทางไปสุวรรณภูมิเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง ครับผมก็เป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลนะครับพอนักเที่ยวนะครับพอนักเที่ยวได้รับสิ่งของไปนะครับสิ่งที่เห็นคือน้ำตาเขาร้องไห้เขาบอกว่าทรัพย์สินเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกแต่รูปในโทรศัพท์นะครับที่เขาเก็บมาตั้งนานนะครับมันมีค่ากับเขานะครับซึ่งทำให้ มันมีความรู้สึกภูมิใจแล้วก็มีพลังในการทำงานต่อไปครับตามมอตโต้ของตำรวจเที่ยวแล้วครับว่า your first friend ครับตำรวจเที่ยวนะครับจะเป็นเพื่อนเพื่อนคนแรกของคุณนะครับคุณไม่ต้องกังวลว่านะครับเราจะ คอยจับผิดคุณนะครับเราจะเป็นเพื่อนคุณให้คำแนะนำคุณนะครับในการท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอย่างมีความสุขนะครับและถูกต้องทางขนบธรรมเนียมประเพณีครับ